พยัคฆราชซ่อน เล็บ เล่มที่15ตอนโจรปล้นทรัพย์โจร บนท้องทะเลเรือที่ปลอมเป็นโจรวอโคตามคำสั่งของเหอเทียนซื่อ ล้อมเรือของทูตญี่ปุ่นไว้ ลูกเรือบนเรือทูตญี่ปุ่นล้วนยกสองมือกุมศีรษะ นั่งยองๆที่หัวเรือ เป็นความหมายว่าไม่ต่อสู้ขัดขืน สินค้าที่มีค่าจำนวนมากถูกขนย้ายขึ้นจากท้องเรือ เคลื่อนย้ายไปยังเรือของเหล่าโรนินญี่ปุ่น โคอิโทมิ ยืนประท้วงว่าพวกเจ้าไม่อาจทำเช่นนี้เราเป็นชาวญี่ปุ่นเราเป็นเพื่อนร่วมชาติกับพวกเจ้าเราได้รับคำสั่งจากท่านโชกุนโยชิมัตสึเดินทางมาเป็นทูตที่ต้าหมิงนี่เป็นของขวัญที่เตรียมส่งมอบต่อท่านโชกุนพวกเจ้า หัวหน้าโรนินสองคนไม่แยแสสนใจมัน หนึ่งในสองกล่าวกับอีกคนหนึ่งว่า คิดรั้งเรือของพวกมันไว้หรือไม่ อีกคนหนึ่งกล่าวว่าแล้วกันไปเถอะนี่เป็นเรือสินค้าไม่เหมาะกับพวกเรา เห็นแก่เพื่อนร่วมชาติให้พวกมันโดยสารกลับประเทศเถอะ <laughs> โคอิโทมิพอฟังหัวใจต้องเย็นเฉียบลง โรนินผู้หนึ่งกล่าวขึ้นว่าตัวโง่งมถอดเสื้อผ้าออกโคอิโทมิร้องไปว่าว่ากระไรหรือ ถอดเสื้อผ้าออกมา เนื้อผ้านี้ยังไม่เลวสามารถขายเป็นเงินสัก เล็กน้อย พลางก็ฮือเข้ามาถอดเสื้อผ้าของมันออก คงเหลือแต่ผ้าเตี่ยวปกปิดวางขาผืนเดียว พวกเจ้าจะไหนทำเช่นนี้ โคอิโทมิพาร่างที่อ้วนฉุติดตามถึงริมกราบเรือ มองดูเหล่าโรนินกระโดดขึ้นเรือ ร้องบทเพลงของญี่ปุ่นแล่นเรือจากไปโคอิโทมิพานด่าทอพวกมัน ชาวญี่ปุ่นไม่เห็นว่าคำฝากความระลึกถึงมารดาท่านเป็นคำด่าคนพวกมันไม่ยึดถือพรหมจรรย์ เห็นว่านั่นกลับสร้างความสุขสบายแก่ผู้คน ดังนั้นโคอิโทมิด่าทอว่าพวกเจ้าเหล่าปลาที่ไม่มีสมองตัวบัดซบเดรัจฉานเจ้าโง่งม ทั้งปัสสาวะสิ่งปฏิกูลกากสวะ นายเรือที่ด้านข้างตะกุกตะกักว่า ท่านโคอิโทมิ โคอิโทมิยังต้องด่าทอต่อ หัวสุกรตัวอัปลักษณ์คนบ้านนอก อาจมเหม็นคลุ้งมีเรื่องใดหรือ นายเรือนั้น ชี้มือไปที่ร่างท่อนล่างของมัน กระซิบบอกว่า ผ้าเตี่ยวของท่านหลุดแล้ว โคอิโทมิพลันแผดเสียงร้องดังกว่าเดิมว่า เราต้องรายงานท่านโชกุนบทขยี้พวกเจ้าเหล่าตัวหนอนกลางทะเลให้หมดสิ้น สวนเฉินเซียงเอียนเป็นสวนหย่อมเจียงหนันสืบทอดท่วงทำนองของภูเขาลำธารสวนแมกไม้มาจากยุคราชวงศ์ถังกับราชวงศ์ซอง ทัศนียภาพงดงามปานวิมานแมนในแดนดิน ห้องหนังสือหลังหนึ่งเปิดหน้าต่างโล่ง นอกหน้าต่างแว่วเสียงนกร้องเซ็งแซ่ ภายในห้องจัดตั้งเตียงต่ำเตี้ยสองเตียงเสี่ยสินกับเจิ้งเหอนอนคว่ำบนเตียงเจิ้งเหอเปลือยแผ่นหลังบนหลังมีกระบอกไม้ไผ่สามแถวดูดเนื้อหนังไว้ ส่วนบนหลังของเสี่ยสินนั่งไว้ด้วยหญิงสาวหน้าตาหมดจดสดใส กำลังรับการนวดเฟ้น นางมีฝีมือในการนวดชั้นเลิศเสี่ยสินต้องหยีตาลงอย่างเป็นสุข หญิงสาวนางนี้เพียงสวมกางเกงชั้นในสีชมพูตัวหนึ่งวางเอวผูกสายรัดเส้นหนึ่ง อวดเรือนร่างอันงดงาม ใต้ตะโพกอันกลมกลึงนั่งทับต้นขา ทั้งสองข้างของเสี่ยสินไว้ ที่สร้างความเคลิบเคลิ้มแก่เสี่ยสินเป็นฝีมือการนวดเฟ้นของนาง หรือว่าเป็นเรือนร่างที่แฝงแรงดีดสะท้อนของหญิงสาวมีแต่มันเองที่ทราบได้ เจิ้งเหอไขว้สองแขวนหนุนคางไว้ หลังจากที่ไส้ศึกของโจรวอโค ละแวกชานตงฮกเกี้ยนจือลี่เจ๋อเจียงถูกกำจัด เหล่าโจรวอโค ก็ไม่อาจเคลื่อนไหวในพื้นที่ต้าหมิงเราได้ ฟังว่าที่ภูเขาเสี่ยวจื้อชาน มีขบวนโจรวอโคพันกว่าคน พอขึ้นฝั่งก็ไม่มีคนนำทาง กลับเดินผิดทางมุดเข้าไปยังฐานที่มั่นเจิ้นตงเว่ย เท่ากับพาตัวเองไปติดกับเอง <laughs> เสี่ยสินทางหนึ่งบอกให้หญิงสาวที่มีนามว่าหงเป่าเพิ่มแรงนวดเฟ้นกว่านี้ ทางหนึ่งก็กล่าวว่า ภัยของโจรวอโคคือพอขึ้นฝั่งก็เที่ยวทำลายล้างไพร่พลพวกเราได้แต่ไล่กวดตามหลังพวกมันดังนั้นขอเพียงกำจัดหูตาพวกมันพวกเรา ก็เท่ากับได้ชัยชนะครึ่งหนึ่งแต่กงกงคงได้ยินมาว่า เหล่าข้าหบดีและขุนนางบนพื้นที่เจ๋อตง เลี่ยงกวางฮกเกี้ยนกับจือลี่ทำหนังสือฟ้องร้องข้าพเจ้าแล้วเจิ้งเหอยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า กัวกงได้รับความไว้วางพระทัยจากฝ่าบาทใหญ่ต้องกลัวเกรงด้วยหรือ เสี่ยสินกล่าวว่า อันว่าคำคนน่าคลั่นคลามโจรวอโคเป็นภัยต่อราชสำนักกับราษฎรแต่พวกเราต้องยอมรับว่าขณะที่พวกมันนำมาซึ่งเพศภัยก็เกิดสมัครพรรคพวก ของโจรวอโคอาศัยการปล้นชิงเป็นอาชีพเสริม ซึ่งอาชีพหลักก็คือค้าของเถื่อน ขณะที่การค้าของเถื่อนกลับเอื้อประโยชน์แก่ข้าหบดีครอบครัวใหญ่ตามชายฝั่งทะเล ตามกฎหมายบ้านเมืองผู้ที่นำวัวมายุทธปัจจัยเครื่องเหล็กเหรียญกระสาบแพรพัน ผ้าตวนออกนอกราชอาณาจักร หรือขายให้กับพ่อค้าโพ้นทะเล ต้องถูกฟาดโบยร้อยที หากค้ามนุษย์หรือยุทโธปกรณ์ต้องถูกประหารชีวิต แต่สิ่งที่ผลิตจากแผ่นดินจงหยวน หากไปถึงต่างแดนจะทำกำไรนับ10 เท่า ดังนั้นไม่อาจหยุดการลักลอบค้าขายได้ ยังมี ชาวบ้านมากมาย ทำงานให้กับเหล่าพ่อค้าข้าหบดี อยู่ติดทะเลต้องหากินกับทะเล หากหนทางถูกปิดกั้น ชาวบ้านเดือดร้อนลำเค็ญ ย่อมเข้าร่วมกับโจรวอโค พวกเรากำจัดหูตาโจรวอโค กำหนดเขตเฝ้าระวังทำการสะสาง พื้นที่ จะได้ผลชั่วขณะ แต่หากคิดขจัดภัยอันเนื่องมาจากโจรวอโค ไม่อาจใช้กำลังเข้าจัดการ ต่อให้เรากัวกงได้รับความไว้วางพระทัยจากฝ่าบาท เร่งปราบโจรวอโค เกรงว่าอีกไม่กี่ปีพวกมันจะก่อตัวขึ้นมาใหม่เอ่ยถึงตอนนี้กวาดมองเจิ้งเหอแวบหนึ่ง กล่าวขึ้นว่า กงกงเป็นคนใกล้ชิดกับฝ่าบาท เป็นที่โปรดปรานของฝ่าบาท หากวันหน้ากลับถึงนครหลวง ขอให้กราบทูลสิ่งที่ได้ยินได้เห็นจากชายฝั่งทะเลต่อฝ่าบาท หากว่าฝ่าบาทยอมผ่อนปลน นโยบายห้ามค้าขายทางทะเล จะเป็นประโยชน์ต่อชาติรัฐและราษฎร เจิ้งเหอผงกศีรษะรับกล่าวอย่างครุ่นคิดว่า กัวกงกล่าวมีเหตุผล จากปากคำของไส้ศึกและโจรวอโคที่ถูกจับตัวมา โจรผู้ร้ายบางกลุ่มเพียงเพื่อค้าของเถื่อน เมื่อราชสำนักไม่อนุญาตให้ค้าของเถื่อน ก็กลายเป็นคนเดนตาย หันไปประกอบการค้าที่ไม่มีต้นทุน สรุปจากคำสารภาพของพวกมัน พวกมันมีความต้องการต่อสินค้าของต้าหมิงเรา ไม่ว่าผ้าพับแพรพัน เส้นด้าย เข็มเหล็กกล้า หม้อเหล็ก เครื่องเคลือบ ภาชนะลงรัก แป้งฝุ่น ชาติแต้ม แม้แต่พระคัมภีร์ตำราแพทย์ ตำราและสมุนไพร ยกตัวอย่างไหมดิบ1 ตำลึง พอไปถึงญี่ปุ่น จะขายกำไรถึง10 เท่า มิน่าเล่ามีคนจำนวนมาก ยอมเสี่ยงอันตราย เสี่ยสินกล่าวว่า ใช่แล้ว ฝ่าบาทพวกเราเป็นเจ้าชีวิตที่ตั้งปณิธานใหญ่ แต่ว่าฮ่องเต้ไม่ใช้สอยทหารอดอยาก คิดใช้ให้ทำงานต้องใช้เงิน ไทจูฮ่องเต้คำนึงถึงความทุกข์ยากของราษฎร ตอนตั้งประเทศกำหนดกฎเก็บภาษี1 ต่อ 30 ส่วน ทั้งไม่ขึ้นภาษีตลอดกาล แต่เมื่อเป็นเช่นนี้จะได้เงินจากที่ใด ในความเห็นข้าพเจ้า ควรขยายที่มาของภาษีจึงเป็นวิธีที่ประเสริฐ ไม่ทราบว่ากงกงคิดเห็นอย่างไร เจิงเหอหวั่นไหวคล้อยตาม ผงกศีรษะอย่างลืมตัว เสี่ยสินพอจี้ถูกจุดก็หยุดมือ ไม่ต้องการให้เจิ้งเหอล่วงรู้ความกระตือรือร้นของการขยับขยายทางทะเลของตนเอง จะอย่างไรถือว่าโปรยหว่านเมล็ดพันธุ์เอาไว้แล้ว จึงหันเหหัวเรื่องว่า แต่ตอนนี้ยังคงต้องปราบโจรวอโค ฝ่าบาทเตรียมโยกย้ายค่ายเสินจีกลไกวิเศษ มายังพื้นที่เจ๋อตง นี่เป็นครั้งแรกที่ต้าหมิงเรา ใช้กองกำลังที่ติดอาวุธเพลิงเป็นหลัก เหล่าแม่ทัพที่ยึดติดกับกรอบเดิมเห็นว่าอาวุธเพลิงได้แต่ช่วยเสริมไม่อาจยึดถือเป็นกำลังหลัก หากว่าให้ค่ายเสินจีสู้รบสักหลายครั้ง ก็จะเปลี่ยนแปลงความคิดของพวกมัน แต่ว่าค่ายเสินจีก็มีจุดอ่อน หากประสานกับกองกำลังแบบแผนเดิม จะเป็นยอดศาสตราเล่มหนึ่ง หากให้พวกมันเคลื่อนไหวเพียงลำพัง จะมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นข้าพเจ้าคิดรบกวนกงกงเดินทางไปปรับปรุงความสัมพันธ์ระหว่างค่ายเสินจีกับฐานที่มั่นต่างๆสักครา พลางก็หัวเราะเฮฮะ กล่าวอย่างกระดากว่า <laughs> กงกงก็ทราบว่าข้าพเจ้ารับบทหน้าดำได้สมบทบาทเกินไป หากให้ข้าพเจ้าไปแทนที่จะได้ผลกลับตรงกันข้าม <laughs> เจิ้งเหออดหัวร่อมิได้กล่าวว่า <laughs> ตกลง การจัดตั้งค่ายเสินจีเป็นความคิดของฝ่าบาท ในยุทธการสยบเพศภัย ฝ่าบาทรับทราบถึงความร้ายกาจของอาวุธเพลิง จึงตัดสินใจจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธเพลิงอันร้ายกาจขบวนหนึ่งขึ้น ไหนเลยปล่อยให้พวกมันไม่มีพื้นที่ใช้ออกได้ ขวากงนั่งบัญชาการที่หังโจฟู ส่วนเรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเราเอง <laughs> เสี่ยสินผงกศีรษะกล่าวด้วยความยินดีว่า สามารถร่วมงานกับกงกงนับเป็นบุญวาสนาของข้าพเจ้า <laughs> เจิ้งเหอยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า เราก็เช่นกัน ทั้งสองหัวร่อฮาฮาออก มา <laughs> พยัคฆราชซ่อนเล็บจบภาค 1ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ติดตาม ฟังแล้วก็ให้กำลังใจต้องขออภัยด้วยบางครั้งอาจจะมีหายหายไปบ้างก็ด้วยเงื่อนไขของสุขภาพนะครับเพราะว่า ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนั่นแหละนะครับก็จะพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดหลายๆเรื่องครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่องของลุงมีคนติดตามน้อย <laughs> ถ้ามียอดติดตามเยอะๆหน่อยก็มีกำลังใจเหมือนกันบางทีนะขอบคุณนะครับที่หลายคนส่งน้ำใจมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับค่าลูกอมค่าบะหมี่นะครับขอบพระคุณจริงๆนะครับนะผมก็จะรวบรวมนะครับจัดหาหนังสือรวมทั้งหนังสือที่ส่งมาให้นะครับพบกันใหม่ในเรื่องถัดไปนะครับมาลุ้นว่าจะอ่านเรื่องอะไรดีนะครับถ้าชอบอย่าลืมติดตามนะครับมาขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ